เส้นการเงินล้มแล้วลุกทำธุรกิจเสียหายก่อนจึงตั้งตัวได้ สวัสดีค่ะ พี่บีบุรพาพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ลายมือกัน ซึ่งเป็นลายมือดวงครูที่พี่หมอบีดูไว้นาน ห้าถึงหก ปีแล้วนะคะ เราจะสังเกตเส้นที่เนินอาทิตย์ค่ะ เส้นอาทิตย์จะถูกตัดก่อนในลำดับแรกนะคะ แล้วจึงค่อยพุ่งตรงไปเป็น V Victory ค่ะ นั่นหมายถึงเจ้าชะตานะคะ เคยผิดพลาดล้มเหลวในธุรกิจเรียกว่าธุรกิจเจ๊งนั่นแหละค่ะ ก่อนที่จะต่อสู้ดิ้นรนกอบกู้ธุรกิจขึ้นมาได้ใหม่อีกครั้ง จึงสามารถประสบความสำเร็จได้อีกครั้งนะคะ หลังจากนั้นเจ้าชะตาก็ได้ถ่ายมอบโอนธุรกิจให้กับทายาทสืบไปค่ะ จุดที่น่าสนใจของมือนี้นะคะ จะมีเส้นหัวใจค่ะ ทุกคนสังเกตนะคะ เส้นหัวใจจะจางหายไปนะคะ แล้วเกิดวงแดงๆ